สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ ผมจะมาสอนวิธีโหลดเกม Rust ใหม่ใน Rust ภาคเก่าใน Steam นะครับ โอ้รีรัน นี่ครับ อันดับแรกเปิด Steam ขึ้นมา แล้วกดที่คลังนะครับ แล้วมันจะเจอเกมเจอตัวเกม Rust เลยนะครับ นี่ครับ แล้วให้เราคลิกขวาลงตัวเกม Rust แล้วกดคุณสมบัติ แล้วก็คลิกตรง beta นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยน มันจะมีไม่มีกับ Legacy อะไรนี่ Playlist เหรออะไรไม่รู้เหมือนกัน ให้เราคลิกตรง Legacy นะฮะ นี่ครับ มันจะขึ้นบอกว่า Unique Update นะครับ แล้วเราก็กดปิดไปเลย รอจนกว่ามันจะโหลดเสร็จนะครับ นี่ครับ ประมาณ 483 รอครับ รอ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันโหลดเสร็จเลยนะครับ ตอนนี้ก็ทำการโหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเข้าเกมให้ดูเลยนะครับ ดูอันนี้เล่น ปรับหน้าจอลงก่อนนะครับ รอสักแป๊บ นี่ครับ มาแล้วครับ ปรับนี้ครับ ปรับ หน้าจอเท่านี้ไป กด รอครับทีนี้ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะครับ ไม่นานเท่าไหร่มั้งโอ้โห ทำไมนานจังเลย นี่ครับ เข้าได้แล้วครับ เข้าได้จะมานานี้นะครับ เห็นไหม ก็คือเดี๋ยวผมเข้าเกมให้ดูเลยแล้วกัน นี่ครับ โอ้ คนเล่นก็น้อยๆนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ เข้าเซิร์ฟ เข้าเซิร์ฟไหนดีวะเนี่ย หาแป๊บนึงนะครับเข้าเซิร์ฟนี้แล้วกัน เข้าไป ดับเบิลคลิก รอครับทีนี้ Loading Rust Island 2013 Rust Legacy 1 เมษ 2015 รอแป๊บนึงนะครับ โอ้โห นี่ครับ เข้าได้แล้วครับ โอ้โห ปิดยากไงวะเนี่ย เดี๋ยว ผมหาคนปิดยากก่อนนะฮะนิดนึง เนี่ยเรียบร้อยครับ ทำไมเดินไม่ได้ What the what โอ้โห ไม่มีคีย์ ผมก็มาเข้าให้ดูเท่านี้นะครับ เดินไม่ได้ครับ คีย์หายครับ นี่ครับ ไม่มีเลยครับ เดี๋ยวผมขอ สอนวิธีการโหลด Rust เวอร์ชันเก่าเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรอีก เม้นด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ครับ แล้วก็อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ